มาอีกแล้วอีก3 เดือน โอ้ my god
ไม่น่าเชื่อนะคะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ทาครีมนะครับนี่
เอ้ย ตั้มและนี่ก็คือสภาพผิวหน้านะคะ หลังจากที่ใช้ครีมมาแล้ว1 เดือนกับอีก1 อาทิตย์นี่เห็นกันชัดๆไปเลย ซูมซูมเข้าไป
มีความแตกต่างกับ วันแรกไหม
คือดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันมีความแตกต่างจากวันแรกอยู่แล้ว แต่ว่าก็ค่อยๆอะค่ะ เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป
สวัสดีวัยรุ่นครับวันนี้ผมก็จะมาให้ดูสภาพหน้านะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงเมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็เดือนหนึ่งละเราก็ทาเหมือนเดิมเลยตัวเดิมนะครับไอตัวนี้คือตัวแต้มสิวจุดไหนที่เรามีสิวเราก็ทาไปเหมือนเดิมเนาะก็เป็นแบรนด์ Solvederm เหมือนเดิมนะครับใช่
ใต้คางด้วยนะ หน้าตรง หันซ้าย หน้าตรง หันขวา หน้าตรง เงยคอ
เย้อันนี้คือเราทามาจากที่บ้านแล้วนะครับแล้ววันนี้ผมก็มาทำงานอะไรข้างนอกเนาะแล้วก็ ระหว่างนี้ก็ดูทามาตลอดนะครับทามาทุกๆวันเลย
อ่ะหน้าตรง หันขวา
ซ้ายเราขวาเธอ
หน้าตรง หันซ้าย หน้าตรง เงยข้อ เราไม่ได้ทาไปถึงคอนะคะ เพราะฉะนั้นคอ
คือทาทุกวันนะทุกคนเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ โอเคทุกคนอันนี้ก็เป็นครบรอบ2 เดือนเนาะที่ทามานะครับ ดูซิหน้าเป็นไงพี่เมย์
ก็ดีนะหันหน้าให้ดูหน่อยแล้ว หันหน้าตรงหันอีกฝั่งหนึ่ง ค่ะคือหน้าดีขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะคะในช่วงเดือนนี้กลับมาปุ๊บเห็นรู้เลยว่า มันตื้นขึ้นอย่างชัดเจน
หน้าตรง หันไป กลับมา หันอีก กลับมาเงยคอ
โอเคก็ทาไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วทุกคนตอนนี้ก็บ่ายแก่ๆแล้วก็มาให้ดูกันนะครับมาให้ดูกันนะครับว่าสภาพหน้ามันเป็นยังไงนะครับ2 เดือน 14 วันนะครับลองดูหน้าซิเป็นยังไง
นี่หันให้ดูหน่อยจ้า โอ้โห อ้าวตรงกลับมาอ้าวอีกฝั่งล่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ทาครีมนะครับทุกคนผมให้ดูภาพด้านหน้าก่อนว่าเป็นอะไรยังไงเนาะแล้วก็ครีมที่ทาไปตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเหลืออีกน่าจะใช้ได้อีกสักประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดไอตัว นี้ให้ดูก็จะเหลือประมาณเนี้ยเนี่ยเหลือประมาณเนี้ยครับคาดว่าน่าจะประมาณอีกสัก เดือนหนึ่งก็น่าจะหมดแต่ทีนี้นอกจากครีมยังไม่หมดแล้วนะครับพี่หมอเต้ก็ได้ส่งมาอีกแล้วอีก3 เดือนโอ้ my god นะครับก็แบรนด์ Solvederm เหมือนเดิมขอบคุณพี่หมอเต้ด้วยนะครับไม่เสียเวลาเรารีบแกะกันเลยดีกว่าอันนี้คือดอกหญ้าจากมัสคาร่านะครับทุกคนซึ่งเป็นต้นหญ้าเมเปิลที่พี่เขาไปขึ้นเขามาแล้วก็ไปถอนมาให้พวกเรานะครับก็กลิ่นเหม็นมากเลยนะครับเพราะว่ามันตายแล้วนะ
เขาไม่ได้ให้ดม
แล้วก็มีโปรยออกมาอย่างนี้ด้วยนะครับนี่เราก็จะแกะ
ขอดูข้างในหน่อยค่ะ
จริงๆก็คือ เขาทำออกมาให้ดีเราไปแกะอย่างนี้ไม่ได้นะ
จริงๆแล้วพี่หมออาจจะแบบว่าแอบใส่ตุ๊กตาจริงๆเปิดแล้วก็เด้งหรือเปล่า
ตัดริบบิ้นสวยงามมากอันนี้คือเขาสปอนเซอร์หน้าเรานะทุกคนเพราะนั้นคือหน้าผมถ้าดีขึ้นเนี่ยดีจากแบรนด์นี้ได้เลยนะครับดูการเปลี่ยนแปลงจากหน้าผมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะว่าดีขึ้นอะไรยังไงบ้างมึงจะติดอีกนานไหมเนี่ย อันนี้ก็คือจริงๆมันเป็นรองเท้านะครับทุกคน3 2 ว้าวอันนี้คือใยแมงมุมนะครับทำมาจากถอกไทยใยไทยแมงมุม
2 1 วาง
<laughs> เว้ยลำบากจังวะไม่
เอ้ยสวยงาม
Grand Ambassador เขามาดูซิอะไร
มีอะไรบ้าง
อันนี้คือตุ่มเม็ดนะครับน่าจะเป็น
เป็นเกลือค่ะ
อ๋อไอตัวเร่งสิว
เอ๊ะไม่ใช่ <laughs> นึกว่าเกลือ
ตัวเร่งสิวตัวเร่งสิวแล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่องนี้เหมือนเดิมกล่องนี้ก็คือกล่องตัวนี้
ครับเป็นครีมนะ
นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เซรั่มเซรั่มก็ตัวยาวเซรั่มก็ตัวยาวเซรั่มก็ตัวยาวก็คือตัวนี้นะครับก็ทา
เซรั่ม เป็นเนื้อละเอียดเนียนนุ่ม
อันนี้คือทาตัวแรกแล้วก็นี่ก็คือทาตัวที่สอง อันนี้คือให้อะไรมาเนี่ยให้มาสองกล่องเลยเหรอ
น่าจะเป็นของพี่เมย์อันหนึ่ง
หลาโอ้ my god ทำไมพี่หมอใจดีอะไรเยี่ยมนี้แต่มันกล่องไม่เท่ากันนะ
มันจะมีครีมเล็กครีมใหญ่
โอเคประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาให้ดูสัปดาห์หน้าแล้วกันเนาะสัปดาห์นี้ก็ให้ดูประมาณนี้แล้วก็ให้ดูความแตกต่างของหน้าว่าหน้าผมอัปเดตในแต่ละหน้าเป็นยังไงในสัปดาห์นี้นะครับโอเคขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้า เนาะแล้วก็อยู่บรรยากาศ outdoor นะครับอยู่ที่คณะคาเฟ่
ใช่เลย ไอ้ยะ เออ
มีไหม ไม่ใช่ว่าอะไรนะทุกคนคือผมอยากจะให้ดูว่าสภาพแวดล้อมในแต่ละที่ที่เราไปทั้งมีแสงทั้งเป็นที่ร่มหรือทั้งอะไรยังไงนะครับระหว่างที่ผมหน้าแต่ก่อนเป็นยังไงแล้วก็พอทาครีมไปเรื่อยๆทาเซรั่มไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันเกิดการแบบวิวัฒนาการหน้าแล้วเวลาหน้าเราดีขึ้นแล้วโดนต่อแสงแล้วหน้ามันจะออกมาเป็นอะไรยังไงผมอยากให้เห็น moment ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนจริงเราได้กล่องนี้มาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วมันก็จะมีทั้งแบบว่าดอกชบาดอกเข็มดอกทองฝอยทองหมอยทองอะไรไม่รู้ซึ่งมันสวยมากอะไรมากซึ่งผมก็แกะไปให้ดูสัปดาห์ที่แล้วแล้วแต่ว่ามันยังสวยอยู่ผมก็เลยยังจะเอามานะครับแล้ววันนี้ก็จริงๆสัปดาห์หน้ามันก็จะเป็นครบ3เดือนกำหนด3เดือนแล้วเนาะวันนี้ก็เลยจะมาทาให้เพื่อนๆดูสักหน่อยเมื่อกี้ที่เราเทียบกันก็คือมันเป็นหน้าสดนะครับทุกคนหน้าสดเราก็จะทาหน้าสดให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าหลุมสิวจากแต่ก่อน จนถึงตอนนี้เราผ่านแต่ในเรื่องของการทาครีมการทาเซรั่มสดๆร้อนๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูซิว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงหน้าตาเราอะไรยังไงบ้างนะครับเวลาหน้าตาเราเริ่มคลีนขึ้นดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยไปโดนสภาพแดด outdoor บ้างอะไรบ้างแสงสาดมามันก็แอบดูเนียนอยู่นะ เนียนไหม
เนียนกิฟ
มันช่วยนะทุกคนเพราะนั้นคือต่อให้หน้าเราแบบไม่ต้องแบบเป๊ะคลีน 100% แต่คือหน้าเราดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแค่นี้เวลาออกแดดก็ช่วยแล้วตัวแรกเลยที่เราใช้ก็คือตัวแต้มสิวมีสิวก็แต้ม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 ซึ่งบางวีคผมก็ได้ไปหาหมอที่คลินิกด้วยเขาก็ฉีดสิวให้ผมนะครับเนี่ยบางวีคฉีดตรงนี้แม่งโคตรเจ็บเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมทดลองมาแล้วก็คืออันนี้คือได้มาจากกล่องประมาณ2เดือนกับอีก14วัน
แค่นี้ก็ 2 เดือนครึ่งอะ
2เดือน2เดือนครึ่งใช่2เดือนครึ่งก็จะหมดนะครับหมดคือหมดแบบเป๊ะเลยคือกดแล้วแบบว่า ฟองฟอดใช้ได้ประมาณ2 เดือนครึ่งนะก็คือทาเช้าเย็นนะ ทาเช้าเย็นนะครับดื่ม
น้ำมัมเหมอมัมเหมอเช้าเย็น
ใช่มัมเมอผมชอบตัวนี้ที่สุดละมันเป็นเหมือนน้ำเลย มัน
เนื้อมันไม่เหนอะ
ใช่มันไม่เหนียวเลยเป็นครีมแบรนด์คนไทยนะครับหมอคนไทยหมอเขาเป็นคนที่มาดูสูตรแล้วก็มาทำเองนะ
แบรนด์อะไรคะ
แบรนด์ Solvederm จริงๆเมืองไทยเป็นประเทศที่มีสมุนไพรมีทรัพยากรมีอะไรเยอะมากไอสิ่งพวกนี้ก็สามารถผลิตออกมาจากสมุนไพรธรรมชาติหรืออะไรที่มันเกิดมาเป็นเซรั่มเกิดมาเป็นครีมได้แล้วเขาก็อยากให้แบรนด์ของคนไทยเนี่ยทำไมแบรนด์ไทยจะสู้ต่างประเทศไม่ได้ บ้านเมืองบางประเทศเขามีแต่เหล็กเขามีแต่ภูเขาด้วยซ้ำทำไมบ้านเรามีครบวงจรซะขนาดนี้โดยเฉพาะเรื่องธรรมชาติทำไมเราจะสู้เขาไม่ได้เขาอยากให้แบรนด์ไทยเนี่ยดังระดับโลกทำไมจะดังไม่ได้อะไรเงี้ยก็ขายอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะผมตีไว้น่าจะประมาณ3 เดือนมันใกล้หมดแล้วแหละ
ใช้มาพร้อมกันกับตัวแรกเนาะ
3 เดือนเผลอๆ 3 เดือนครึ่งอ่ะเหลืออีกประมาณสัก 20% ของขวดกันแดดเนี่ยจริงๆเขาหมอเขาอยากให้เน้นตัวนี้ด้วย
อืม
target คนออกกำลังกายก็สามารถทาได้เช่นกันไม่ใช่แค่ไปเที่ยว outdoor นะทะเลอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าคนออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ก็ใช้ได้นี่เมื่อกี้หน้าใสอยู่แล้วใช่ไหมมีแดดหน้าสดยังใสแล้วถ้าหน้าทาจะไม่ใสได้อย่างไรเคลือบเข้าไปอีกสิครับอันนี้คือเอาไว้กันแดดนะครับก็จะดีขึ้นชัว
ขอดูป้ายหน่อยจ้า
มีติ๊กเกอร์ด้วยเห็นไหมแบรนด์ Solvederm นะครับ
สติกเกอร์ Solvederm
thank you นะครับแล้วก็มีขนมฝอยทองหมอยทองเฮ้ยนะครับขึ้นมาตรงนี้แล้วก็นี่เราเป็นบรรดาครีมนะครับซึ่งก็เป็นครีมข้างในเมื่อกี้ที่เราทากันเมื่อสักครู่นี้แหละอันนี้กล่องเล็กก็จะเป็นพี่เมย์ใช่ไหม
ใช่สำหรับคนผิวหน้าปกติ
ส่วนไอ้นี่อ่ะ
สำหรับคน extremely need
<laughs> จริงๆจริงๆจะคุยก็คือผิวหน้าวิบากกรรม
ไม่ค่ะอันนี้คือจริงๆแล้วสำหรับคนที่มีเริ่มมีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความเป็นห่วงเรื่องของริ้วรอย
มีหลุมมีหลุมมีหลุมก็จะเป็นเรื่องหลุมแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็คือไอ้ตัวแต้มสิวเมื่อกี้ที่ผมทาเมื่อสักครู่นี้กับตัวกลางคืนนะครับอันนี้คือตัวเร่งสิวซึ่งก็ทาสลับกันเนาะตัวแต้มสิวตอนเช้านี่ก็คือตอนกลางคืนแล้วก็จริงๆจะมีไอ้ขวดนี้ก็คือเซรั่มด้วยนะครับก็ใช้ประมาณ2 เดือนครึ่งด้วยกันนะครับทุกคนและที่สำคัญมีรังนกฝอยทองด้วยโอ้ my god เรามาดูซิว่า week หน้าเราจะมาถ่ายกันแล้วจะจบเป็น EP 2 แล้วแล้วดูซิว่าสภาพหน้าของผมนั้นตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้วก็ยันหลังถ่ายเนี่ยแล้วก็เวลาทั้งโดนแดด outdoor หรือว่า indoor เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับส่วน EP ที่ 3 เนี่ยเราก็จะมาเป็นทุกๆตั้งไว้ที่ road to 6 เดือนนะครับ road to 6 month แล้วก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เป็นทุกสัปดาห์แล้วเพราะว่ามันก็คือเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะเป็นแบบครึ่งเดือนครั้งครึ่งเดือนครั้งเนาะให้ดูหน้าแต่ละหน้าว่าเออเราใช้แค่ครีมกับเซรั่มจริงๆนะเราไม่ได้มีแบบมีดกรีดอะไรทั้งนั้นเลยนะครับประมาณนี้ครับทุกคนเจอกันสัปดาห์หน้าแล้วก็เดี๋ยวรอดู EP ต่อไปด้วยมีโอกาสจะเชิญพี่หมอมาสัมภาษณ์ด้วยนะครับพี่ มั่ว
หน้าตรง หันไปเลย วับมีรอยดำสิวนะคะนี่ขอบีบไปข้างหนึ่ง กลับมานะคะ สังเกตได้นะคะว่าหลุมดวงจันทร์นะคะ ตอนนี้เริ่มเป็น ถนน ชนบทแล้วนะคะ
ให้ดูเล็กๆเลยว่ามันดีขึ้นอันนี้ไม่เกี่ยวครับอันนี้ผมนอนดึกมันก็เลยเกิดสิวซึ่งผมก็ไปบีบมันอีก <laughs> นะครับก็ประมาณนี้ก็ครบ3
นิสัย
เดือนพอดีเนาะ
ค่ะ
ก็จบ EP นี้พอดีนะครับเดี๋ยวยังไง EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสเชิญถ้าหมอเต้ว่างก็จะเชิญมาแจมกันแล้วก็มาพูดคุยกันด้วยว่าเป็นอะไรยังไงแต่ว่าผมจะไม่ถ่ายเป็นทุกสัปดาห์แล้วนะผมอาจจะเป็นแบบครึ่งเดือนแล้วก็ถ่ายทีครึ่งเดือนแล้วก็ถ่ายทีอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้เห็นแบบว่า skip time skip ไปเลยว่ามันมีหน้าเปลี่ยนแปลงหรือว่าหลุมมันแบบว่าตื้นขึ้นหนาขึ้นหรือดีขึ้นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างเนาะโอเคทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าขอบคุณทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณหมอเต้แล้วก็ขอบคุณแบรนด์ Solvederm ด้วยไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ peace
ไป
มันคือกล่องเดิมจากไอ้นี่นี่แหละจริงๆเขาจะมีโบแดงแสลงใจมีต้นไม้หญ้าเทียมมีอะไรไม่รู้ที่เขาแขวนไว้ที่เราไปดู week เอา week แล้วนี่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันไม่แกน